ปืนเอาเลย12 รอบสนามกับเป็น SUA ครับ ท้าย
ความมันจะบังเกิดแล้วนะฮะรุ่นไฮไลท์ของวันนี้ MX2 Moto2 รถ9 คันพร้อมแล้วนะครับ อัดฉีดอีกเพียบ30 วินาที
ผู้ใดดีดตีนใส่คนภาพนี่ฮักเงินรางวัลเนื้อคำผู้ใดได้ก็ได้ โอ้โหมาดูนะครับความมันในสนามนะครับ11 คันหรือเปล่า3 4 5 6 7 8 9 คันในสนามนะครับกับ MX2A รุ่นสุดท้าย12 รอบสนามนะครับกับประมาณระวังด้วยนะครับ ท่านผู้ชมระวังด้วยนะครับรถขึ้นลายโดดนะครับระวังด้วย นะครับมาดูความมันเทว่า93จะรักษาลำดับหนึ่งได้หรือเปล่า
ล้มไปแล้ว2 คันนะจะยอด
ผู้ใดเนาะ
เกี่ยวกันไปแล้วนะฮะตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ระวังนะครับระวังระวังระวังนะครับไม่วิ่งลัดไม่วิ่งลัด ไม่วิ่งลัดรถกำลังมาไม่วิ่งลัดนะครับ ออกมานะครับออกมาเหลือแต่กรรมการกับช่างภาพนะครับออกมา โอ้ช็อต1,000จากเสียเปอร์มาแล้ว ดัน93พานุพงศ์สมสวัสดิ์ อ้าวโห ดูความมันของรุ่นนี้235หรือเปล่า ทศพลตรงโก้ โอ้โห โอ้สงสัยจะเป็นรถไม่เกี่ยว ตายเลยตายเลยเสียนิกกี้ต้องอัดฉีดรางวัลปลอบใจแล้ว <laughs> ไล่หนักเหลือเกินนะอย่าเข้าไปนะครับอย่าเข้าไป อย่าเข้าไปนะครับอ้าว รุ่นแถมมารุ่นแถมมาบังลมซุปเปอร์คัพไอ้บังลมกับยางเดิมเข้ามา สมัครหน้าเกตเลย200ถ้วย15 ใบ มาเลยครับมาเลยมาเลยดูในเกตด้วยมาเลยนะครับผมจะให้เวลา10 นาทีถ้าไม่งั้นผมไม่เอาแล้ว มา
ระวังด้วยนะครับระวังด้วยนะครับสำหรับพี่เลี้ยงนะครับ
โอ้โหความมันเกิดขึ้นแล้ว
เตรียมมือจะยอด235ตามมาด้วย93บานุพงศ์
ใครจะน่าพานุพงศ์ได้สงสัยมันหัวว่ะโอ้ยโลโก้สงสัยเสียเงิน2,000ว่ะ
ยังบอกไม่ได้นะ12 รอบสนาม
เก็บไว้เลย ดูไว้แล้วเขาวางแผนทีมเงินเขาแต่รอโง่แล้ว เป็นยังไงล่ะ
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะฮะ
เป็นยังไงล่ะ
ตำแหน่งแชมป์ประเทศไทยค้ำคออยู่ครับอาจารย์ยอด
เพราะว่า
ไม่ได้นะครับจะยอมง่ายๆไม่ได้นะครับ
ศักดิ์ศรีบ่
ศักดิ์ศรีนะครับ
ถ้าศักดิ์ไม่สีล่ะ
ศักดิ์ไม่สีก็สั่งขาวดำนะฮะ
จากขาวดำ มาดูความมันในสนามรอบแรกผ่านไปนะครับ รอบแรกผ่านไปแล้วเป็นการบี้กันระหว่างทีมยาสักครู่นะครับเบอร์93กับ3 2 3 5
บอกได้เลยว่าไม่ยอมกันง่ายๆแน่นอน แล้วก็ดู
ตามมาด้วยผมเต้ยนะครับ74เอาไอ้จอขึ้นมาแล้วไอ้จอแคมปัสที่5ไอ้โน่ที่6เอาหายไปไหน2หายไปไหน4มาแล้วนะครับจักรินวัฒนภูมิ จักรินวัฒนภูมิยังอยู่ที่6ยังเหลืออีก9รอบ
ยังมีอันดับ3รอสอดแทรกอยู่นะครับสำหรับพิชิตพร
โอ้โหเบอร์4หนักเลยนะครับเบอร์4เมื่อกี้เกี่ยวกันล้มนะครับ เกี่ยวกันล้ม ก็เลยต้องหนักเลยนะครับต้องไล่อย่างแรง นะครับ มาเลยนะครับยางเดิมกับบังลม เอารถเข้าเกตสตาร์ทนะครับแผงนะครับค่าสมัคร200 บาทเก็บหน้าเกตนะครับถ้วย15 ใบ เชิญครับเชิญ นะครับ จับของตำแหน่งที่หนึ่งไว้ได้นะครับทศพลคงปู นะครับอานุพงศ์ของจังหวัดนครเท้ากาหลง แหลมปัญญางกูล
ยังรักษาระยะห่างกันไว้อยู่แล้วอาจารย์ยอดไม่หนีไม่ ไป
นัทวุฒิคำพงศ์ยังไล่อยู่นะครับยังไล่อยู่ ในสนาม
มาดูอันดับ1อันดับ2กันดีกว่ากันแล้วขับเคี่ยวกันมา ย้อนครับ
โอ้โห มันระเบิดมันระเบิด
แต่เดี๋ยวครับขออนุญาตฮะ
ว่า
เก็บตกนะครับทางทีมงานแจ้งมาว่าขอ44 คันเพราะว่ามีรางวัลแค่นั้นเหลือแค่10
ไหนว่า18อ้าว14 คันปิดนะครับถ้วยเหลือ14 ใบเราจะให้ถ้วยทุกคนนะครับเราเอาแค่ถ้วยทุกคนขี่ได้ถ้วยหมดนะครับค่าสมัคร200 บาทสำหรับรุ่นเก็บตก เอารถเข้าเกตเลยรถเข้าเกตเลย มาแล้ว
มาแล้วครับกับ 1-2ยก
มาแล้ว1 2ยังเป็น
ยกเมื่อไหร่โดนแน่
2 3 5 9
3ยกเมื่อไหร่โดนแน่นอน
4 2 3 9แคมปัส เอาไอ้โน่ขึ้นมาแล้วเว้ย1 ใน 5 1 ใน 5 1 ใน 5เมื่อกี้มันตกลง1 ใน 3 ได้ 1 ใน 5 วะ
มีส่งซิกกันด้วยนะครับเนี่ย
แต่ว่า1 ใน 4ไอโน่ 1,000แล้วก็ CM 1 ใน 3 ได้ 1,500 มาริโอให้ 1,000 ถ้าแคมปัสเข้าที่ 3 1 ใน 3 จำกันเองเด้อผู้ใดรับปากไผ่ค่อยประจำนะ เอามาดูในสนามครับดูในสนามอันนี้คือเป็นน้ำใจจาก เพื่อนน้องที่มาร่วม กิจกรรมในวันนี้นะครับโอ้โหยาวมาเลย ยาวมาเลย นะครับเป็นรถค่ายเดียวนะครับค่าย ยาดีนะครับ ปัดขึ้นมาอยู่ที่ 3 แล้ว
3
โดนไปแล้วนะครับพี่กิฟก่อน
3
จะโดนไอ้โน่อีกหรือเปล่า มีหลายรุ่นเหลือเกิน
เหนื่อยนะครับร่างกาย1-2ก็ยังไล่บี้กันอย่างเมามัน ใครยอมใครเลย
3 2 1ชยางกูล 4 4 1 ณัฐวุฒิครับผม
3 2 1 3 2 1เป็นน้องทีเด็ดฮะ
ขอแค่14คันนะครับเพราะเรามีถ้วยแค่14ใบเกินกว่านั้นเราก็ไม่เอา นะครับขอเอาแค่ถ้วยหมดนะครับเราไม่อยากเอาเปรียบนักแข่งนะครับขอแค่14นะครับใครมาทีหลังนะครับ เกิน14แล้วไม่เอานะครับเราจะให้ถ้วยทุกคน ไอ้โน่มันไล่ขึ้นมาแล้ว อนุกูลวิบูลย์สิริชัย ผู้ใด
3ครับ
จากกันเล่นแล้วจะน่าภูมิเอาข้างหน้าเกิดยกมือแล้วมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ถ้ายกก็ให้ชิดซ้ายด้วยนะครับถ้ายก นับดูนะครับอย่าให้เกิน14ผมเอาแค่14นะครับ โอ้โห รอบเริ่มใกล้ครับแล้วเอาแล้วโดนกันละมั้งว่าแล้ว นี่แหละครับแชมป์ประเทศไทยคนล่าสุด แชมป์ประเทศไทยคนล่าสุด ไอ้เต้ยไอ้โน่มันจะสวนกันเนี่ย ใกล้กันไปแล้วด้วยเอา มันถูกลุงมันด่าเนี่ยมันพัฒนาฉิบหายเลย
เอาละครับอันดับที่3ขึ้นมานำแล้วนะครับพานุพงศ์
สงสัยโดนไอ้โน่จริงๆด้วยว่ะเพราะไอ้เต้ยมันขี่หลายรุ่นแล้ว แล้วรอบ12รอบ เอาแล้ววะสักกลินขึ้นไล่แล้วนะครับไล่ขึ้นแล้วนะสักกลินไล่ขึ้นไปแล้ว โอ้โห ยาวมาเลยนะครับ441ณัฐวุฒิทองผม สองรอบสนามเอาแล้วจะย้อนเอาแล้วมาลุ้นไอ้เต้ไงโน่ไหมเอา
ไหวหรือเปล่า
แต่ความเก่านะมันยกมันเดินไวอ่ะมันเดินไวมันเข้าโค้งแล้วมันเดินไวมันก็ไปก่อน นะครับนี่คือเหลี่ยมนะครับนี่คือเหลี่ยม แต่ต้องดูแรงด้วยนะครับ12รอบสนามมันอยู่ที่แรงด้วยนะครับอยู่ที่แรงด้วยผู้หน้าเขาทำอะไรกัน
นะครับย้อนไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วสำหรับ
รวมครับรวม4 คันครับ4 คัน14 คันเท่านั้นเพิ่งเก็บตกได้ด้วยทุกใบ
สองผมกับตำแหน่ง
ทางรวมกับยางเดิมรวมกัน 14 คัน
ของเขา
บางรวมกับยางเดิมรวมกัน14 คันเท่านั้นนะครับ ค่าสมัคร200นะครับได้ด้วยไป ยังไม่เต็มนะครับตอนนี้มีรถอยู่7 คันเอง เอาเหลืออีกหนึ่งรอบสนามแป๊บเดียวเองแต่พูดแป๊บเดียวเอง
เอาละเอาละงานนี้
เอาละมึงเอาละมึงเอาละมึง
เบอร์ 3จะเอาแล้วเบอร์ 3 รอบสุดท้ายแล้ว
เอาแล้ว มันยอมที่ไหนแล้ว อุตส่าห์ไปจ้าง
74ก็มาแล้ว74 74
ตาย
ยังเหลืออีกหลายโค้ง
เข้าแล้วนะครับ 93
เรียบร้อยเข้าแล้วนะฮะ93มานุพงศ์สมสวัสดิ์
ยอดนะครับ
ดีกรีแชมป์ประเทศไทย
แชมป์ประเทศไทยคนล่าสุดที่2ทศพลทรงบู
235ทศพลทรงหมู่ครับ
ยังไงก็DRTC นะครับส่งเข้าประกวด
มาหรือยังมาหรือยังดานุมาหรือยัง ไอ้ยังอันดับ4
เอา อ้าวแคปปั้นมาที่3นะครับ เก่งไม่รู้ไม่เป็นไรไม่ได้
แพ้น้องในรอบสุดท้ายนั่นเอง
โอ้ เป็นไดแท้บาทนี่เอาปรบมือให้กับ MXQA หน่อยครับ
สมเต้ยหมดแรงนะฮะ
มันขี่หลายรอบ